เย
เย้
้
ผมหนูครับ
ผมคุณนี่ครับ
วันนี้เราสองคนมาฉลองความสำเร็จของช่องนู๋นิ Channel ครับ
ใช่ครับวันนี้เรามาฉลองความสำเร็จกันครับสำหรับที่ผู้ติดตามหรือว่า FC ของนู๋นิ Channel ครับ
ตอนนี้ช่องของเรานั้นมีผู้ติดตามถึง137 คนแล้ว
ใช่ครับวันนี้เราถึงมาฉลองกันที่ร้านสตาร์บัคจังหวัดนครปฐมนะครับ
เอา
เย
ช่องของเรานั้นตอนนี้มียอด
้
sub ถึง137 คนด้วยกัน
ครับ
นะครับทางช่องของเราเลยมีกิจกรรมดีๆมาให้กับทาง FC ของเราได้ร่วมสนุกกันครับ
ใช่ครับ
กิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมยังไงครับคุณนี้
วันนี้ผมนะครับได้มีโอกาสนะครับไปที่องค์พระปฐมเจดีย์นะครับก็เลยไปเช่านะครับของที่เป็นสิริมงคลนะครับเพื่อมาให้กับ FC ของเรานะครับถือว่าเป็นของขวัญสุดพิเศษเลยครับ ทางช่องนู๋นิ Channel ได้ไปองค์พระปฐมเจดีย์นะครับไปเช่าพระสมเด็จองค์พระปฐมเจดีย์ฉลอง150 ปีมาสมนาคุณให้กับผู้ติดตามช่องนู๋นิ Channel จำนวน3องค์ด้วยกันครับ
สำหรับ FC ที่จะได้รับรางวัลสมเด็จองค์พระปฐมเจดีย์ฉลอง150 ปีของช่องนู๋นิ Channel กติกาง่ายๆครับเพียงแค่ท่านเป็นผู้ติดตามช่องนู๋นิ Channel กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องของเราด้วยและที่สำคัญครับถ้าอยากได้พระสมเด็จองค์พระปฐมเจดีย์ฉลอง150 ปีจำนวน3องค์นี้ง่ายๆช่วยเขียนคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้สำหรับ3คอมเมนต์แรกทางช่องนู๋นิ Channel จะส่งพระสมเด็จองค์พระปฐมเจดีย์ฉลอง150 ปีให้แบบฟรีๆกันเลยครับ
สำหรับ FC นู๋นิ Channel ได้ทราบกฎกติกาในการแจกรางวัลไปแล้วนะครับ
เอาละครับผมจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับคลิปนี้ต้องเขียนคอมเมนต์ข้างใต้คลิปของเราด้วย
อย่าลืมนะครับเรามีแค่3รางวัลรีบนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ
ฉะนั้นอย่าลืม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 
ครับอย่าลืมครับก็ขอบคุณ FC ช่องนู๋นิ Channel นะครับที่ติดตามแล้วก็ไว้วางใจกับเราเราสัญญาว่าจะมีสิ่งดีๆมาสร้างความสุขให้ทุกท่านครับเอ้าวันนี้ฉลองกันหน่อยครับเย
เอา เย้ เจอกันใหม่ค้ลิปหน้า
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนู๋นิ Channel